ว่ากันว่าโสเภณีเป็นอาชีพที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ถ้ามีโสเภณีก็ต้องมีซ่อง เพื่อนๆเคยอยากรู้ไหมคะว่าซ่องที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในโลก มีโสเภณีมากที่สุดถึงราวๆ สองพัน คน แล้วก็มีผู้ชายมาเที่ยวซ่องทะลุวันละกว่า สามพัน คน ที่นั่นคือที่ไหน สวัสดีค่ะ ล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ วันนี้แม่หมีควายจะพาไปส่องสถานที่ที่ได้ชื่อว่าเป็นซินซิตี้ เมืองบาปขนานแท้ อุดมไปด้วยโสเภณี การพนัน และยาเสพติดทุกชนิด นั่นก็คือเมือง DAULATDIAR ประเทศบังคลาเทศค่ะ ต้องบอกก่อนค่ะว่าบังคลาเทศเป็นหนึ่งในประเทศมุสลิมเพียงไม่กี่ประเทศที่การค้าประเวณีถูกกฎหมาย โสเภณีจะต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป สามารถมาขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องได้ แล้วก็มีโสเภณีมาขึ้นทะเบียนแล้วมากกว่า หนึ่งแสน คนทั่วประเทศ จากประชากรทั้งหมดราวๆ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้านคนค่ะ แต่ในความเป็นจริง บังคลาเทศก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก เด็กหญิงหลายคนก็ต้องกลายมาเป็นโสเภณีตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ เพราะว่าครอบครัวยากจนแล้วก็ไม่มีทางเลือกในชีวิต เด็กหญิงเหล่านี้ก็จะถูกขายให้แม่เล้า หรือที่เราเรียกว่ามาดาม ในราคาราวๆ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาท จากนั้นก็จะถูกฝึกให้รับแขกเหมือนในหนังเรื่องคังคูไบนั่นแหละค่ะ ทั้งฝึกแต่งหน้า ทาปาก ฝึกจริตจัก้าน ฝึกเอาอกเอาใจแขกสารพัด แล้วก็จะถูกส่งตัวไปตามซ่องที่มีอยู่ราวๆ สิบสอง แห่งทั่วประเทศ แต่ซ่องที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือในหมู่บ้านDAULATDIAR ที่อยู่ทางตะวันตกของบังคลาเทศ เป็นซ่องที่เปิดมาตั้งแต่สมัยยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ก็ราวๆร้อยกว่าปีมาแล้วค่ะ ที่นี่ซ่องไม่ใช่แค่เรือนไม้เล็กๆ แอบๆตามซอกตามมุม แต่มันคือเมืองทั้งเมือง เมืองที่อยู่ในเมืองอีกที หรือที่เรียกว่า ทาวน์อินทาวน์นั่นแหละค่ะ เขาใช้ตึกทั้งตึก เรือนไม้ทั้งแถบ ความเป็นอยู่ของสาวขายบริการที่นี่ก็คืออยู่กันอย่างแออัดในห้องเล็กๆ เรียงกันเป็นพืช แล้วก็เป็นทั้งที่อยู่อาศัย แล้วก็เป็นทั้งที่รับแขก สุขอนามัยก็ย่ำแย่ เวลาเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ ผู้หญิงขายบริการหลายคนก็ไม่กล้าไปหาหมอ เพราะไม่มีทั้งเงิน แล้วก็กลัวสายตาจับจ้องดูถูกจากคนทั่วๆไปค่ะ ถึงแม้ทุกคนในเมืองนี้อาจจะไม่ใช่คนที่ทำอาชีพขายบริการทั้งหมด แต่ก็เป็นส่วนใหญ่นั่นแหละค่ะที่ทำอาชีพนี้ เศรษฐกิจก็ขับเคลื่อนกันได้ด้วยอาชีพนี้แหละค่ะ และจริงๆบังคลาเทศนี่นะคะ ยังมีซ่องที่ใหญ่รองลงมาจากDAULATDIAR แล้วก็เก่าแก่กว่าด้วย เปิดมาประมาณ สองร้อย ปีแล้ว ที่เมืองกันดาปารา แต่ก็ถูกรัฐบาลสั่งปิดไปซะก่อนที่มันจะกลายเป็นอภิมหาซ่องแห่งที่สอง แต่ที่กลายเป็นตลกร้ายก็คือ พอปิดซ่องแล้วยังไงต่อล่ะ โสเภณีเป็นร้อยเป็นพันก็ไม่มีที่ทำมาหากิน ไม่มีที่ไป กลายเป็นว่ามีกลุ่ม เอ็น จี โอ ต้องมาช่วยกันสร้างซ่องขึ้นมาใหม่ ช่างเป็นชีวิตที่ไม่มีทางเลือกจริงๆเลยค่ะ ผู้หญิงใน DAULATDIAR วันๆก็รับแขก ปากกัดตีนถีบหาเงินมาใช้ในชีวิตประจำวัน พอมีลูกมีหลานออกมา ลูกหลานก็วนเวียนอยู่ในวงจรอุบาท ขายบริการเป็นรุ่นๆต่อๆกันไปค่ะ ชีวิตจะหลุดพ้นจากซ่องได้ก็ต่อเมื่อรวบรวมเงินมาจ่ายค่าไถ่บวกกับค่าดอกเบี้ย คิดตั้งแต่ตอนถูกซื้อตัวมา แล้วก็จ่ายให้กับมาดาม ซึ่งแน่ล่ะว่าคิดดอกโหดเกินจริงไปมาก แทบจะไม่มีทางหลุดพ้นกันเลยค่ะ และถ้าการมีชีวิตอยู่ว่าแย่แล้ว จุดจบของชีวิตก็ยิ่งแย่กว่า ถึงแม้การขายบริการจะเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายนะคะ แต่ก็ผิดหลักศาสนาอิสลาม เมื่อโสเภณีตาย พวกเธอก็จะไม่ได้รับเกียรติให้ประกอบพิธีศพตามประเพณีของอิสลาม เธอจะถูกฝังอยู่ในหลุมศพนิรนาม ฝังในแอ่งโคลน หรือแม้กระทั่งโยนร่างทิ้งน้ำเหมือนไม่ใช่คนเลยค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ ก็มีเรื่องที่น่ายินดีขึ้นมานิดนึงค่ะ ว่ามีโสเภณีคนแรกที่ได้รับการประกอบพิธีศพตามประเพณีของอิสลามแล้วค่ะ เธอชื่อฮามิดาบีกัม ซึ่งเสียชีวิตเมื่ออายุราวๆหกสิบห้าปี ในตอนแรกครอบครัวก็กะว่าจะฝังศพของเธอในหลุมง่ายๆลวกๆเหมือนกับที่ผ่านๆมานะคะ แต่บรรดาโสเภณีคนอื่นๆ ก็เริ่มอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงให้พวกเธอได้รับการปฏิบัติที่เท่าเทียมกับคนทั่วไปบ้าง ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งชื่อว่านายเราะมาน ไปเจรจาต่อรองกับท่านอิหม่าม ถกกันไปถกกันมาสรุปว่าไม่มีหลักศาสนาข้อไหนที่ห้ามไม่ให้ทำพิธีศพหรือว่าสวดให้กับโสเภณีที่ตายนี่นา และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนเลยค่ะ พิธีศพของฮามิดาบีกัมถูกจัดขึ้นตามหลักศาสนา มีการสวด มีการฝัง แล้วก็มีป้ายชื่อ แล้วก็มีผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงานถึงกว่า สี่ร้อย คน เรียกได้ว่าเป็นฉากที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ลูกสาวของฮามิดาบอกว่า ถ้าแม่ของเธอจะเป็นคนบาป ก็ขอให้พระเจ้าเป็นผู้ตัดสิน ไม่ใช่พวกเรากันเองมาตัดสิน เพราะโอกาสในชีวิตของแต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะ แม่หมีควายก็ขอแสดงความยินดีกับผู้หญิงแห่ง DAULATDIAR ที่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน อย่างที่มนุษย์คนหนึ่งควรจะได้รับนะคะ พบกับล่าสมบัติกับแม่หมีควายสะพายเป้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ